ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ผมได้รับคำถามมาเยอะมากว่ารถ eco car รถ B segment หรือรถ Sub Compact เนี่ยเดินทางไกลเป็นอย่างไรขึ้นดอยขึ้นภูไหวหรือเปล่า วันนี้ก็เลยเอามาพิสูจน์นะครับ ด้วยการขับขึ้นภูทับเบิก เรื่องของความชันเกาะช้างจังหวัดตราดนี่ก็ชัน แต่ของภูทับเบิกเนี่ยก็ถือว่ายากแม้ว่าระยะทางมันจะไม่ไกลมาก จุดหมายปลายทางเนี่ยเขาบอกไว้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โค้ง แต่เป็นโค้งพับผ้า มีโค้งถนนหมายเลขสามเหมือนทางน่านเขาเหมือนกัน รถที่เอามาทดสอบก็เป็นตัวใหม่ของ Nissan Almera ด้วยนะครับ ก็คือรุ่น วี แอล Sportech ตัวท็อปมาพร้อมชุดแต่งที่เป็นรุ่น Minor Change นะฮะ Model Year ปี สองพันยี่สิบสอง รถมีทั้งหมด ห้า เกรดด้วยกันนะครับ รุ่นเริ่มต้นตอนนี้ก็คือรุ่น E ราคา ห้าแสนเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ แต่รุ่นที่ครบจริงไม่ต้องพูดเยอะเนี่ยมาตั้งแต่รุ่น อี แอล แล้วนะ รุ่น อี แอล ราคาจำหน่าย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มีเรดาร์มาให้แล้ว เรดาร์ตัวนี้ก็สนับสนุนระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงและระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ รุ่นที่คุ้มค่าเงินจริงๆมันคุ้มทุกเกรดอยู่แล้วนะครับ แต่คุ้มแล้วแบบซื้อได้เลย คุณจะได้ระบบความปลอดภัยครบเนี่ยก็คือรุ่น V รุ่น V ใน Nissan Almera เนี่ยมีกล้องรอบคันมาให้แล้ว เฮ้ย ราคาก็เพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และตัวเทคโนโลยีกล้องรอบคันของนิสสันมีความเสถียรเพราะว่าทำมานานนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ใน Nissan Almera แล้วก็ใส่ในรถทุกรุ่นของนิสสันเมืองไทยเลยสำหรับกล้องรอบคัน แล้วก็เสริมกับระบบที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่า อี แอล ก็มีก็คือระบบช่วยเบรก มีเรดาร์นะฮะเตือนกันชนด้านหน้าตรงทำให้มันคุ้มมากๆในรุ่น V นะฮะ แล้วมาถึงตัวท็อปนะฮะรุ่น วี แอล นะ วี แอล มีทั้งหมด สอง เกรด จริงๆ มันเป็นตัวท็อปและถ้าเกรด วี แอล ของ Almera แต่รอบนี้เขาจะมี วี แอล ท็อปกับ วี แอล ที่มาพร้อมชุดแต่ง Sportech นะเป็นรุ่นหนึ่งเลยเนี่ยคือคันนี้ตัว วี แอล Standard เนี่ย หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และถ้าเติมชุดแต่ง Sportech เข้ามารอบคันแบบนี้ ราคาขยับอีกเล็กน้อยนะครับ ไปอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับตัวท็อป Nissan Almera และชุดแต่ง Sportech รอบนี้นะครับออกแบบโดย Autech ใครที่ติดตามในเรื่องของ เจ ดี เอ็ม แต่งรถสไตล์ญี่ปุ่นของแต่งแท้ที่อยู่คู่แบรนด์นิสสันมาอีกค่ายหนึ่งก็คือ Autech มีทีมแข่ง Super จี ที ซึ่งที่ญี่ปุ่นเขานิยมกันมากๆนะครับ ปกติชุดแต่ง Autech ก็จะอยู่ในรถแบบพวกราคาแพงของนิสสันนะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะ ชุดแต่ง Sportech ได้อะไรมาบ้าง ก็คือมีกันชนหน้ามาพร้อมชุดตกแต่งไฟตัดหมอกนะทำลายแบบสปอร์ตมาเลยนะลิ้นตัวนี้ นะครับเป็นของ รุ่น Sportech เท่านั้นนะครับ เกรดอื่นจะไม่มี ส่วนพวกนี้จะเหมือนกันนะครับ โลโก้เนี่ยข้างหลังมีเรดาร์อยู่ ล้อแม็กลายใหม่รัดมากับยาง หนึ่งเก้าห้า หกห้า สิบห้า ก็ทำให้เรื่องของ ground clearance นะครับมันยังอยู่แถวๆ หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรเรียกได้ว่าเป็นรถที่มีพื้นที่ในการวิ่งในเส้นทางอุปสรรคพอสมควร อย่างผมมาท่องเที่ยวในเส้นทางธรรมชาตินะครับ รีสอร์ทที่ถนนเป็นทางลูกรัง เป็นปูนเป็นหินที่มันมีหลุมมีหญ้ามีอะไรอย่างเงี้ย ความสูงประมาณนี้ของ Almera มันสามารถขับข้อมอุปสรรคผ่านไปได้ นี่คือความตั้งใจของวิศวกรเขานะครับ กระจกมองข้างครอบมาด้วยสีดำสไตล์สปอร์ต ไฮไลท์เลยนะครับก็คือหลังคาดำมาจากโรงงานนี่ทำสีนะครับไม่ใช่รับสติกเกอร์ แล้วก็เสาตัวนี้ก็ทำสีเป็นสีดำด้วย เพื่อให้ล้อกับ styling ของกระจกหูช้างนะเฟรมหน้าต่างทั้ง สี่ บานนะครับจะเห็นว่ามันเหมือนรถแต่งรถซิ่งนะนะครับนี่คือซิ่งมาจากโรงงาน แต่มันจะเป็นคู่สีนะครับสำหรับหลังคาทำสีมาจากโรงงานสีดำเนี่ยก็จะเลือกเป็น body color นะครับสีขาวหลังคาดำกับสีเทาหลังคาดำหรือจะเอาขาวหลังคาขาวก็ได้นะครับ แต่นี้ถ้าคุณจะเอาหลังคาดำสไตล์สปอร์ตเนี่ยเป็นคู่สีแบบนี้นิสสันให้ smart key มาอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Nissan Almera ตั้งแต่รุ่น el จะมี push start ขึ้นมาเลย แต่ตัว Sportech ทำสวิตช์เป็นสีดำ <laughs> รายละเอียดเล็กน้อยเพื่อให้รถมันแบบ มีของแต่งอะไรกระจุกกระจิกเนี่ยเขาก็ทำมาเหมือนกันนะครับ ด้านท้ายนะครับก็มีชุดแต่งของ Sportech อยู่เหมือนกันนะก็คือกันชนท้าย แล้วก็ไม่ใช่กันชนท้ายที่แบบเอามาแปะง่ายๆนะครับ ดีไซน์ชุดแต่งตัวนี้ใหม่เลย จะเห็นว่ามีลายกราฟิกอยู่ แล้วของแต่ง Sportech ที่ทำมานะ คุณใช้เดิมๆแบบนี้ได้เลย รถบางโมเดลบางค่ายนะครับ เหมือนทำกันชนอีกชิ้นหนึ่งเรียกว่าสเกิร์ตท้ายนั่นแหละ มาแปะครอบเข้าไปเฉยๆ กับกันชนท้ายเดิม แต่นี่คือ คนละตัวเลยนะครับ และอีกชิ้นหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีก็คือสปอยเลอร์แบบ ducktail สีดำติดมาบนฝาปิดห้องสัมภาระท้าย ดูเข้าชุดมากๆเนี่ยสัญลักษณ์ Sportech เนี่ย วี แอล ก็คือเกรดตัวท็อปนะครับ แต่เขาจะไม่มีบอกว่าเครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสำหรับ Nissan Almera เนี่ยทุกเกรดเป็นเครื่องพันเทอร์โบอยู่แล้ว ให้สมรรถนะสูงสุดถึง หนึ่งร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ไฮไลท์ของ Almera รุ่น วี แอล นะครับ ทั้งตัว วี แอล Standard และ Sportech ก็คือเบาะนั่งที่สะท้อนความร้อนนะครับ หุ้มหนังมาให้แล้วนะฮะ แล้วก็ยังใช้วัสดุที่เรียกว่า Colle Module ซึ่งสะท้อนความร้อนนะครับ เวลาที่เราเปิดเครื่องปรับอากาศ มันก็จะดูดความเย็นไว้ในตัวมันด้วยนะครับ ก็เวลาเดินทางไกลเนี่ย คนที่มีปัญหาเรื่อง ร้อนหลังเหงื่อออกเยอะนะติดฟิล์มดีๆเข้าไปหน่อยนะครับทีนี้เย็นสบายเลยตลอดการเดินทาง ส่วนวัสดุอุปกรณ์โดยรวมของรถถือว่า Nissan Almera เป็นรถ Eco Car B Segment ที่ให้วัสดุมาคุณภาพดี หุ้มหนังเห็นดำๆแบบนี้คือตรงไหนนุ่มได้เขาก็หุ้มมาให้ ส่วนงานพลาสติกเนี่ยก็ทำลวดลายมาให้มันดูแบบพรีเมียมนะฮะลองจับดูก็ไม่ใช่แบบพลาสติกราคาถูก และรุ่น Sportech นะครับชุดแต่งนี่ถือว่า ดูดีเลยภายในนะครับ อย่างเช่นหุ้มหนังพวงมาลัยมา แล้วก็ทำสีชุดตกแต่งพวงมาลัยเนี่ยเป็นสีแบบว่าโครมรมดำนะครับ ฝาครอบสวิตช์ควบคุมหน้าต่าง ก็เป็นลายสปอร์ตเนี่ยลองดูนะครับ ช่องแอร์ก็มีชุดแต่งเหมือนกันเนี่ยเป็นพลาสติกแต่ทำสีโครมรมดำงานหนังทั้งหมดนะครับ ทั้งเบาะนั่งที่พักแขนและกล่องอเนกประสงค์ รวมถึงแดชบอร์ดข้างหน้าจะเดินด้ายสีเทามาให้ ก็ให้ภาพลักษณ์ที่มันแบบสปอร์ตแล้วก็ดูหรูขึ้นมา อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ได้รับการอัปเกรดใน New Almera ก็คือจอ Infotainment ตรงกลาง เดิมเนี่ยรองรับ Apple CarPlay แต่ตอนนี้เขารู้แล้วนะครับว่าประชากรส่วนใหญ่ก็ใช้ Android กัน รองรับ Android Auto แล้วเสียบสายก็สามารถใช้ Google Map นะครับแล้วก็รวมถึง YouTube Music ฟังเพลงระหว่างเดินทางได้เลย ระบบปรับอากาศก็เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับแล้วก็เลือกฟังก์ชันออโต้ได้ด้วย ฐานเกียร์ตัวนี้ก็เป็นหน้าเป็นตาของ Almera อย่างหนึ่งนะครับ มีความสปอร์ตแล้วก็ทันสมัยสวิตช์ push start อยู่ที่ฐานเกียร์ตำแหน่งบอกเกียร์นี่ชัดเจน เรื่องของความกว้างขวางสะดวกสบายสำหรับคนตัวใหญ่ ตรงนี้ผ่านครับ เพราะว่าผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนั่งแล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ ทั้งแนวดิ่งแล้วก็แนวขวาง มาตรวัดเรือนไมล์เป็นอีกจุดขายหนึ่งของ Nissan Almera นะครับ มีทั้งเข็มแบบอนาล็อกนะฮะ อันนี้ก็เป็นสไตล์สปอร์ตอีกด้านหนึ่งก็เป็นมาตรวัดดิจิตอล ซึ่งแสดงผลพวกมาตรวัดเกี่ยวกับรอบเครื่องยนต์ ดูทริปมิเตอร์ต่างๆ อัตราบริโภคเชื้อเพลิง การแสดงผลก็ดูง่ายเต็มตานะฮะ ดูได้หมดเลยค่าต่างๆ ให้กระจกมองหลังแบบไร้ขอบด้วย ให้ของแบบนี้มาทำให้รถดูสวยดูหรูขึ้นเยอะเลยนะ ตัดแสงได้ด้วย เบาะนั่งโคเร่โมดูเล่ด้านหลังก็ได้เช่นกันนะครับ ก็คือวัสดุเนี่ยฮะตรงกลางเนี่ยที่หลังเราพิงกับที่เรานั่ง มันจะสะท้อนความร้อน ปกติเวลาอัปเกรดเบาะหนังเนี่ยมักจะทำคู่หน้ากันนะครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังดูแลง่าย หลายคนน่าจะชื่นชอบสำหรับคนที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะครับ นั่งสบายอยู่ครับกว้าง headroom เหลือเยอะนะ legroom ก็กว้างพอสมควร มีพอร์ต ยู เอส บี สำหรับเสียบชาร์จมือถือด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คนถามเยอะนะครับ Nissan Almera ห้องโดยสารภายในมันกว้างแล้วก็ยาว ข้างหลังแอร์ถึงไหม เพราะว่ารถอย่างพวก Eco Car B Segment เขาไม่มีแอร์หลังเหมือนรถราคาเป็นล้าน แต่ตำแหน่งในการจัดวางช่องแอร์ตรงกลางเนี่ยเขาทำแนวนอนไว้กว้างนะครับ แล้วก็ยิงข้ามมา ผมลองนั่งมาแล้วก็คุยกับทีมงานเนี่ยเขาก็บอกว่าแอร์เย็นทั่วถึงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี ตำแหน่งยึดคาร์ซีทด้วยนะครับ เป็นระบบ ISOFIX ตัว ISOFIX เนี่ยมันจะทำให้ สามารถยึดคาร์ซีทได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องแบบมีอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆนะครับ คือรถรุ่นเก่าๆมันจะต้องมีขาตั้ง แล้วก็ยังมีสายยึด belt อะไรอย่างเงี้ย ISOFIX นี่ง่ายเลย มาล็อกกับตะขอแล้วก็ยึด belt ก็สามารถใช้งานได้เลย ตรงกับยุคสมัยเลยนะครับ เราคุยกันเรื่อง สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield เนี่ย นอกจากระบบความปลอดภัยก่อนการชนแล้ว ถ้าเกิดต้องชนขึ้นมาจริงๆนะครับ มีแอร์แบ็กรอบคันให้ด้วยสำหรับรุ่น V ขึ้นไปนะครับ บทสรุปในการทดสอบ New Nissan Almera นะครับ ผมฟันธงเลยนะว่าเล่นได้ของที่เขาให้มาเนี่ยครบจริงไม่ต้องพูดเยอะ โดยเฉพาะในเรื่องของระบบความปลอดภัยรอบคันที่นิสสันเรียกว่า สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield ได้ใช้เลย ผมเนี่ยชอบเลยในส่วนของกล้องรอบคัน Around View Monitor ซึ่งนิสสันเนี่ยเป็นเจ้าในการนำเทคโนโลยีตัวนี้ใส่ในรถยนต์ที่ราคาไม่แพงตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็จากตัวท็อปของค่ายนะครับ ไล่ลงมาจนมาอยู่ใน Eco Car B Segment ในรุ่น V เนี่ยจ่ายเงินเพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้กล้องรอบคันแล้วนะครับ ในส่วนระบบความปลอดภัยก็ถอยลงไปอีก ตั้งแต่รุ่น อี แอล ราคา ห้าห้าเก้า ก็ได้แล้วเช่นกันในส่วนของระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงและระบบเบรกอัตโนมัติ รุ่น vl เกรดท็อปก็ครบที่สุดราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และถ้าเอาพร้อมชุดแต่ง Sportech หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าจะเอาสี two-tone แบบนี้จ่ายเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ ค่าสีขาวมุก หมื่นหนึ่ง ค่าหลังคาดำจากโรงงานอีก ห้าพัน ก็จ่ายเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน ก็ถือว่าราคาดีนะครับกับสิ่งที่ได้ และวันนี้เราได้ตอบคำถามแล้วว่าเดินทางไกลเป็นอย่างไรนะฮะ ผมมาจากกรุงเทพ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ยาวๆ ไม่ต้องพักกันเลย น้ำมันเต็มถังยังเหลือ คือเราก็เติมอีกทีนึงแหละก่อนขึ้นภูทับเบิกนะฮะ เพื่อไว้ขาลงเดินทางจะได้ต่อเนื่อง แต่จะบอกว่ามาถึงเนี่ยเที่ยวเดียวเนี่ยสบายๆเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันเต็มถังของเขานะครับ ถัง สามสิบห้า ลิตรเนี่ยวิ่งได้หย่อนๆ หกร้อย กิโลเมตร สบายๆนะฮะ อัตราบริโภคเชื้อเพลิงเฉลี่ยนะครับ เดินทางไกลจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ทางนิสสันเคลมไว้ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ใช้งานจริงไม่ได้หนี เพราะว่าผมขับแบบความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนคนขับจริงอ่ะ มันก็จะประมาณนี้ ส่วนช่วงขึ้นเขาขึ้นดอย ตัวเลขมาอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร เราใช้กำลังเครื่องยนต์แบบสูงสุดตลอดนะครับ เค้นนะฮะเพื่อจะปีนป่าย ถ้าขึ้นเขาแล้วตัวเลขออกมาได้ประมาณนี้ก็ถือว่าไม่จกตากันนะครับ แล้วก็ขับยากไหมเวลาขึ้นเขา ผมลองทั้งรถจอดคาเนิน แล้วออกตัวขึ้นโค้งพับผ้า ก็มาได้ด้วยเกียร์ D นะครับเติมคันเร่งแบบสม่ำเสมอ แล้วถ้าเกิดใช้เทคนิคการขับหน่อย คือขึ้นเขาเนี่ยบางคนเขาจะบอกว่ารถครึ่งฝีมือครึ่ง ก็ถ้ามีฝีมือด้วยเนี่ยมีประสบการณ์ ก็จริงของเขาถ้ามีฝีมือด้วยคือมีประสบการณ์ด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ขับปลอดภัยยิ่งขึ้น แล้วก็สนุกยิ่งขึ้นนะฮะเวลาเดินทางบนเขา เทคนิคที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวขอแชร์ให้ฟังเผื่อจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว ก็เวลาผมขับขึ้นเขาจะเว้นระยะห่างจากคันหน้าประมาณ สอง ช่วงตัวรถ เมื่อคันหน้าผ่านโค้งพับผ้าไปแล้ว ผมก็จะเติมส่งพอไปถึงหน้าโค้ง ถอนเท้าออกจากคันเร่ง แล้วค่อยเติมส่ง สั่งฉีดน้ำมันเพิ่มเข้าไป พอคุยมาถึงตรงนี้ก็ตอบคำถามหลายคนละ ที่ถามว่าทำไมเครื่องยนต์ Almera มันถึงเงียบ เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ฉีดตรงทั่วไปนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่ฉีดตรงเขาเป็น indirect นะครับไม่ใช่ฉีดที่ port มีฉีดที่ห้องช่วยเผาไหม้ก่อน และเครื่องยนต์แบบ indirect นี่แหละที่มันจะทนทานนะครับเพราะว่าไม่มีคราบเขม่ามาสะสมที่วาล์วพอใช้งานไปนานๆคราบเขม่าพวกนี้เกิดความร้อนก็จะเกิด spot วาล์วก็จะรั่วนะครับเนี่ยแหละข้อดีของเครื่องยนต์แบบ indirect คือเครื่องยนต์สะอาดแล้วก็ทนทานในระยะยาวคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วมันต่างจากระบบฉีดที่ port อย่างไรนะครับรถเบนซินที่ขายในเมืองไทยทั่วไปเนี่ยฉีดที่ port บางรุ่นฉีดตรงใช่ไหมฮะความแตกต่างก็คือฉีดที่ port เนี่ยอากาศและน้ำมันเมื่อถูก mix กันแล้ว จะถูกดูดแบบควงสว่านเข้าไปในห้องเผาไหม้โดยตรง แต่เครื่องยนต์แบบ indirect อากาศและน้ำมันจะถูกผสมกันในห้อง pre-chamber หรือห้องช่วยเผาไหม้ก่อนจะถูกดูดแบบควงสว่านเข้าไปในห้องเผาไหม้โดยตรง โดยไม่ผ่านทางวาล์ว ไอ ดี คุณสมบัติตัวนี้เอง เวลาที่เรามาเติมอีกครั้งหนึ่งที่หน้าโค้งเนี่ยทำให้เราสามารถผ่านโค้งไปได้อย่างง่ายดายเวลาที่เราขับในเส้นทางคดเคี้ยว เราจะใช้เทคนิคมองทางที่จะไป มือก็จะเลี้ยวตามแบบอัตโนมัติ รอบการหมุนพวงมาลัยวงเลี้ยวและองศารถของ Nissan Almera เนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับระหว่างระบบบังคับเลี้ยวช่วงล่างแล้วก็สายตาของเราทำให้สามารถเลี้ยวผ่านโค้งได้อย่างปลอดภัย วันนี้ขึ้นภูทับเบิกจำนวนโค้งมันไม่เยอะแต่บอกเลยว่ายากเหมือนเส้นทางยากๆในประเทศเลย และการขับขึ้นเขานะครับขาขึ้นอย่าง Nissan Almera เนี่ยผมไม่ห่วง ใส่เกียร์ D ขึ้นไปได้เรื่อยๆ ก็ดูจังหวะรถเฉยๆว่าคันหน้าเขาจะเบรกคาเนินชันแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็คือมีสติแค่นั้นเองนะครับเกียร์ D ขึ้นได้ตลอด ที่ผมจะห่วงจริงๆ ห่วงพวกขาลงมากกว่านะฮะถ้ารถเปล่าไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้ามีผู้โดยสารมีสัมภาระรถมันมีโหลด แล้วก็รถแบบเกียร์ ซี วี ที เนี่ย Engine Brake มันจะน้อย แต่ Nissan Almera ให้เกียร์ L มาให้ แล้วก็เกียร์ L ของเขาใช้งานได้จริง เอาไว้ลงเขาเพิ่มแรงฉุด เวลาที่รถมีความเร็วลงมา เทคนิคก็คือพอใส่เกียร์ L แล้วย้ำเบรกลงไปทีหนึ่งเพื่อให้ลดลดความเร็วหนักๆ หลังจากนั้นลดการใช้เบรกแล้วก็ลองดูนะครับ เช็คว่าตอนนี้เกียร์ L Engine Brake ของรถเอาอยู่หรือยัง ถ้าเอาอยู่ก็ไหลตามคันหน้าไปได้เรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่รถติด เราจะไม่ใช้เบรกเยอะ แล้วก็ต้องขับแบบถนอมรถถนอมเกียร์แบบนี้นะฮะเพื่อไม่ให้น้ำมันเกียร์เดือด ไม่ให้เกียร์เข้า safe mode นี่คือเทคนิค ผมลองดูแล้วเกียร์ L ของ Nissan Almera ฉุดแรงพอสมควร แรงขณะที่ว่าถ้าย้ำเบรกไปเยอะๆแล้วเนี่ย ยกเท้าออกจากเบรกแล้วปล่อยให้เกียร์แล้วก็ engine brake ทำงาน ไหลไปถึงโค้งนี่แทบจะจอดเลยครับ ตรงนี้ก็พิสูจน์ให้แล้วนะครับว่ารถเนี่ยใช้งานได้จริงแบบอเนกประสงค์นะฮะสมรรถนะ เหลือกินเลยนะครับทั้งเครื่องยนต์เกียร์ ฉะนั้นท่านสุภาพสตรีเด็กน้องๆนักศึกษาถามมาเยอะมาก เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะซื้อให้เรียนมหาลัยหรือว่าเป็นรถคันแรกในชีวิตการทำงาน บอกเลยว่าใช้ได้ครับ วันนี้ผมเอามาพิสูจน์ให้ดูแล้ว ขับไม่ยากสมรรถนะก็ดีนะครับ ก็มีเทคนิคนิดนึงก็สามารถปลอดภัย ช่วงล่างเขาจะเซตมาให้แกร่งให้ตึงตังนิดนึงนะครับ เวลาวิ่งรถเปล่านั่งคนเดียวเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันไม่นุ่มนวลแต่เมื่อมีโหลดนะครับนั่งกัน สามสี่ คนแล้วช่วงล่าง firm แล้วก็จะมีความนุ่มลงมา ถ้าดูจากพื้นฐานของรถนะครับเป็นรถ eco car body ขนาดนี้เซ็ตช่วงล่างได้แบบนี้ ผมก็ถือว่าสมราคานะครับถือว่าใช้งานได้จริง แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยจัดอยู่ในเกณฑ์ดีเลยล่ะสำหรับรถ eco car อีกเรื่องหนึ่งอันนี้จะแชร์สำหรับคนที่จะมาเล่นรุ่น วี แอล ตัวท็อปแล้วก็ วี แอล sportech นะครับเบาะนั่งตอนนี้หุ้มหนังมาให้แล้ว แล้วตรงกลางเนี่ยวัสดุเรียกว่าโคเล่โมดูเล่สะท้อนความร้อน ก่อนที่ผมจะมาขึ้นดอยนะครับก็มีความกังวลอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเอามือไปลูบดูเนี่ยมันนุ่มลื่น กลัวว่าเวลาที่เราขับขี่ในสไตล์สปอร์ตก็คือโค้งพับผ้านี่แหละ มันจะมีการลื่นไถลของแผ่นหลังหรือเปล่า แต่พอมาลองใช้งานจริง มันก็เกาะเราอยู่เหมือนกันนะฮะ ส่วนหนึ่งมาจากเบาะนั่งเขาให้มาขนาดใหญ่ แล้วก็ shape ของฟองน้ำมันโอบกระชับ ตรงนี้ก็ต้องชื่นชมเขานะครับว่าความพรีเมียมนะครับในการขับขี่มันมีอยู่เหมือนกัน เรื่องของรถยนต์นะครับ มันมีรายละเอียดเยอะมากๆนะฮะ จะพูดน้อยก็ไม่ได้นะครับ คอนเซปต์ของรถคือครบจริงไม่ต้องพูดเยอะ แต่สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยมันก็เยอะนะครับ แล้วมีรายละเอียดที่หลายคนก็อยากจะรู้ใช่ไหมครับ เพราะว่ารถคันหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆ ห้าหกแสนบาทอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็บางท่านซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้ได้อเนกประสงค์นะครับ ใช้ได้ทั้งทำงานและก็ท่องเที่ยว ผมก็ใช้เวลาเท่าที่ผมมีเนี่ยรีวิวให้ท่านดูนะครับในเส้นทางยากๆ เหนือสิ่งอื่นใดไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับ รถยนต์ทั้งคัน หาเวลาไปลองขับลองจับไปเดินงานแสดงสินค้ารถยนต์นะฮะ หรือมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้หรือมาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ